The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
ลูกเป็นลูกพระธรรมเข้าวัดเมื่อปี 2530 โดยการชักชวนของคุณพ่อตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนมัธยม จนกระทั่งปัจจุบันได้เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในวัดแล้วเจ้าค่ะ ลูกกราบขออนุญาตส่ง case study มาดังนี้ค่ะ คุณพ่อของลูกเป็นคนจังหวัดสงขลาโดยกำเนิด ชีวิตในวัยเด็กของท่านค่อนข้างลำบาก แต่คุณพ่อก็เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมาก สอบชิงทุนได้เรียนจนจบในระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็ไปประกอบอาชีพรับราชการครู นี่ไหมจ๊ะครู ครูนี่ดีที่สุด อยู่ที่จังหวัดนครนายก จากนั้นท่านก็มาพบรักกับคุณแม่ซึ่งมีอาชีพรับราชการครูเช่นเดียวกัน เมื่อแต่งงานอยู่กินด้วยกันก็มีลูกอยู่2 คน เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง และลูกหญิงก็คือตัวลูกเองค่ะ อุปนิสัยของคุณพ่อเป็นคนใจดี รักครอบครัว ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ และชอบการทำบุญเป็นประจำอยู่เสมอ เป็นคุณพ่อในอุดมคติเลย ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2529 คุณพ่อก็ได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกาย โดยการชักชวนของเพื่อนกัลยาณมิตร คุณครูด้วยกัน นี่ครู ทำหน้าที่ครูชวนคุณครูเห็นไหมจ๊ะ แล้วคุณพ่อมาทำบุญกับทางวัดโดยตลอดต่อเนื่องไม่เคยขาด คุณพ่อได้ทำบุญสร้างพระให้คุณปู่คุณย่าคุณทวดหญิงคุณทวดชาย พร้อมทั้งสร้างพระให้ตัวเองและทุกคนในครอบครัวกว่า20องค์ ร่วมบุญกฐินทุกปี แล้วท่านก็ยังเป็นผู้นำบุญจัดรถนำนักเรียนและผู้ปกครองรวมทั้งสาธุชนมาร่วมงานบุญกับทางวัดเสมอ คุณพ่อรักการสั่งสมบุญมาก ครั้งหนึ่งคุณพ่อได้มาอยู่ธุดงค์ปีใหม่ ท่านได้นั่งในสัตชิกังคังตลอดทั้งคืน คือ นั่งอย่างเดียว ไม่อยู่ในอิริยาบถอื่นโดยไม่เมื่อยเลย ท่านยังพูดกับคุณพ่อเอากับคุณแม่ของลูกๆว่า สุขจังเลย สิ่งทุกคนในครอบครัวคุณพ่อมีความสุขก็สุขด้วยเห็นไหมจ๊ะสุขหนึ่งคนขยายความสุขไปในบรรยากาศภายในครอบครัวสุขไปด้วย แต่ทุกคนไม่ทราบเลยว่าความสุขของคุณพ่อนั้นน่ะมันคนละเรื่องกับความปวดของคุณพ่อ ท่านเป็นมะเร็งที่ตับระยะสุดท้ายแล้ว เพราะคุณพ่อไม่เคยพูดถึงอาการป่วยของท่านให้ใครรู้เลย เพราะพูดไปกับไรบอยพูดไปทำไม แต่ท่านพอทุกคนมาทราบทีว่าท่านป่วยหนักแล้วแต่ท่านก็เตรียมตัวของท่านมาอย่างดีแล้ว ดังนั้นท่านก็พร้อมเสมอ และก็ได้เสียชีวิตเมื่ออายุได้64ปี คุณแม่ลูกเป็นคนจังหวัดนครนายกโดยกำเนิด ท่านมีพี่น้องด้วยกัน10คนคุณแม่เป็นคนที่6แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งในปี2523คุณแม่ได้เห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งออกบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน พระภิกษุรูปนั้นมีหน้าตาผิวพรรณวรรณะผ่องใส งดงามมาก งามกว่ารูปวาดและรูปปั้นทั่วไปเสียอีก ในยามเดินก็เหมือนลอยเท้าไม่แตะพื้น จึงทำให้คุณแม่คิดว่าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท่านก็ยังบอกอีกว่าเคยเห็นดวงแก้วแสงสีเขียวๆลอยมาตกแถวๆตรงคูน้ำริมถนนหน้าบ้านอีกด้วย จึงทำให้คุณแม่มั่นใจในการทำความดี และรักในการทำบุญมากขึ้น ใครชวนจะชวนทำบุญอะไรก็ทำไม่ว่าจะทอดกฐินทอดผ้าป่าหรือบุญต่างๆคุณแม่ก็จะร่วมทำทุกบุญค่ะ ต่อมาพ่อก็มาเป็นกัลยาณมิตร ชักชวนคุณแม่มาร่วมทำบุญที่วัดพระธรรมกาย ท่านจึงเดินตามคุณพ่อมาต้อยๆมาทำบุญสร้างบารมีเคียงข้าง กับคุณพ่อมาโดยตลอด นี่คู่ชีวิตกันเมื่อมาเจอสิ่งดีๆแล้วต้องแนะนำกันนะจ๊ะ ปี2547คุณแม่ก็ได้มีอาการเหนื่อยง่ายอึดอัดหายใจไม่สะดวก หมดแรงอ่อนเพลียแบบชนิดที่ว่าหาสาเหตุไม่เจอ ท่านยังได้ไปพบคุณหมอจึงทราบว่าป่วยเป็นโรคหัวใจโต หนำซ้ำยังมาเป็นโรคความดันสูงอีกและทุกวันนี้ท่านต้องทานยาตามแพทย์สั่งอยู่ตลอด อาการยังค่อยๆดีขึ้นแต่ยังไม่หายเป็นปกติค่ะ คุณตาลูกหาเลี้ยงครอบครัวทุกวิถีทางที่พอจะหาได้ ในขณะนั้นคุณตาไม่มีความรู้เรื่องความเป็นจริงของชีวิตและไม่มีความรู้เรื่องกฎแห่งกรรม จึงทำให้ท่านได้มาประกอบอาชีพประมงอยู่ประมาณปีกว่า ซึ่งพอจะมีรายได้เข้ามาบ้างแต่ด้วยความที่คุณตาเป็นคนใจดี ชอบทำบุญทำทานชอบศึกษาธรรมะและอุปถากพระช่วยงานวัดแถวบ้านมาตลอด คุณตาจึงเลิกทำประมงแล้วก็หันมาเอาดีทางทำนาทำสวนค่ะ คุณตาเป็นคนกว้างขวาง จึงเป็นที่รู้จักคนในหมู่บ้านและเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านว่าท่านเป็นคนดี กอบกับเป็น ท่านก็ไม่ชอบดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ แต่ก็มีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง เข็มขัดสั้นเกิดขึ้นกับคุณตาจนได้ เมื่อหลานชายท่านคนหนึ่งซึ่งชอบดื่มเหล้ามายัดเยียดเหล้าคุณตาดื่ม ดื่มไหม ดื่มไหม คุณตาพยายามหลีกเลี่ยง และปฏิเสธด้วยอาการนุ่มนวล แต่หลานชายไม่ยอม พยายามคุมให้คุณตาดื่มเหล้าให้ได้ ถ้าตารักหลานจริงตาต้องดื่ม ถ้าตาลูกผู้ชายจริงตาต้องดื่ม นี่ พูดอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ จากคุณตาปฏิเสธอย่างนุ่มนวลนั้นก็ค่อยๆปฏิเสธรุนแรงขึ้น ปฏิเสธรุนแรงขึ้นจนเกิดโทสะ <laughs> มีปากเสียงกัน วันเดียวกันนั้นคุณตาเกิดเป็นโรคความดันสูงกระทันหันทำให้เส้นเลือดในสมองแตกกระทั่งเสียชีวิต อายุได้86ปี คุณยายลูก เป็นคนขยันสู้ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณตามาโดยตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งในปี 2480 ขณะที่คุณยายขุดหลุมเพื่อจะปลูกต้นกล้วยอยู่ในสวนนั้น ท่านยกจอบขุดหลุมได้เพียง 2-3 ครั้ง ก็ปรากฏเห็นแสงเรืองรองงดงามอยู่ในหลุม ท่านจึงตั้งใจขุด ขุด ก็ปรากฏว่าเห็นซากแมวเป็นตัว แต่แปลกดวงตาข้างหนึ่งมันมีแสงดุจราวกับเพชร คุณยายจึงได้จับดูมีลักษณะแข็งมีแสงแวบๆสวยงามมาก ส่วนตาข้างหนึ่งของแมวฝ่อ คุณยายจึงนำตาแมวข้างที่เหมือนเพชรมาทำเป็นหัวแหวน ซึ่งเมื่อเจียระไนแล้วจะมีเนื้อสีขาวทึบมีสีเขียวเรืองๆโดยรอบ สวยงาม <laughs> สวยงามมากค่ะ ซึ่งบุคคลที่ทราบเรื่องเขาก็จะเรียกกันว่าเพชรตาแมว มีคราวหนึ่งในปี 2497 คุณยายก็ได้ไปขุดหลุมปลูกมันเทศ จู่ๆก็ขุดไปพบเมล็ดข้าวสารสีดำ คล้ายถ่านจำนวนมากๆ เก็บได้เป็นจำนวนมาก จากนั้นท่านยังนำไปทำความสะอาดเก็บเอาไว้บูชาเพราะคิดว่าเป็นสิ่งวิเศษ แต่ก็แปลกจริงๆค่ะ เพราะข้าวสีดำที่คุณยายเก็บมาไว้ในภาชนะเพื่อบูชา ข้าวสีดำนั้นก็จะเพิ่มจำนวนเองโดยไม่มีสาเหตุ ยิ่งทำให้คุณยายเชื่อว่าเป็นข้าววิเศษค่ะ พอชาวบ้านทราบก็ได้มีคนมาขโมยข้าวนี้ไปแต่ก็ต้องรีบเอามาคืน เพราะเขาฝันว่าเห็นเศียรพระพรหม ตั้งอยู่บนพานแว่นฟ้า ไปทวงให้เอากลับมาคืนที่เดิม คุณยายรวมทั้งลูกๆหลานๆยังเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของข้าวสีดำ คุณยายได้เสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่ออายุ 92 ปี พี่ชายลูกในสมัยเรียนเขามักจะมีอาการเครียด อยู่บ่อยๆ และมักจะทำเงินหายอยู่บ่อยๆอีกด้วย พี่ชายเป็นคนที่ไม่สามารถเก็บเงินไว้กับตัวได้เลยนะ ต่อมาเมื่อพี่ชายเรียนจบ เข้าทำงานก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเลย ยิ่งทำให้เขาเครียดมากขึ้น เครียดหนักเข้าก็หันหน้าเข้าหาบุหรี่ สูบบุหรี่วันละหนึ่งซองเป็นอย่างน้อย คุณแม่ก็ได้เป็นกัลยาณมิตรที่เขาหักดิบเลิกบุหรี่ พี่ชายก็ ทำตาม แต่ปรากฏว่าเขามีอาการขากรรไกรค้าง ตัวแข็งกระดุกกระดิกไม่ได้เส้นตึงไปหมดทรมานมาก แต่เขาก็พยายามอดทนกับความทุกข์ชนิดจนเลิกได้สำเร็จค่ะ จากนั้นพี่ชายก็ได้มาบวชบูชา พระธรรมในรุ่น 61 ปีเมื่อครบกำหนดจึงได้ลาสิกขาออกไป ตัวลูกเองมาอายุได้ 11 ขวบเกิดความทรงจำแปลกๆคือ ลูกรู้สึกว่าขณะที่อยู่ในครรภ์คุณแม่นั้น มีความรู้สึกว่าได้เปลี่ยนท่ากลับหัวกลับเท้าอยู่บ่อยๆ นี่เป็นความรู้สึกแปลกๆนะ และยังรู้สึกว่าเวลาคลอดถ้าเอาขาออกก่อนคงจะสบายตัวมากกว่า เอาหัวออกเป็นแน่ ซึ่งความทรงจำนี้จะเกิดกับลูกเป็นระยะระยะ ลูกยังไปถามคุณแม่ว่าแม่จ๋า ตอนคลอดออกลูกนะหนูเอาเท้าออกก่อนแล้วเอาหัวออกก่อน คุณแม่ก็ตอบลูกกลับว่าตอนคลอดนะหนูเอาเท้าออกก่อนจ้ะ ลูกถึงก็อึ้งเพราะมันตรงกับความรู้สึกของลูกค่ะ ต่อมาเมื่อปี 2530 ขณะที่ลูกกำลังเรียนอยู่ในระดับมหาลัยปีหนึ่ง คุณพ่อได้มาเป็นกัลยาณมิตรชักชวนให้ลูกไปทำบุญที่วัดพระธรรมกาย ลูกจึงได้มาสร้างบารมีเป็นอาสาสมัครช่วยงานวัดทุกวันอาทิตย์ และก็มาร่วมงานบุญใหญ่โดยตลอดต่อเนื่องไม่เคยขาด จนกระทั่งลูกเรียนจบจึงตัดสินใจเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยงานวัดอย่างเต็มตัวค่ะ คำถามบุพกรรมใด ชีวิตในวัยเด็กของคุณพ่อจึงค่อนข้างลำบาก และบุญใดทำให้ท่านเรียนหนังสือเก่งสอบชิงทุนได้ตลอด ทำไมคุณพ่อจึงไม่ยอมบอกใครๆว่าท่านป่วยหนัก และกรรมใดทำให้คุณพ่อเป็นโรคมะเร็งในตับ คุณพ่อตายแล้วไปไหนได้รับบุญอุทิศไปให้หรือไม่ อย่างไรคะ คุณแม่เห็นพระภิกษุสงฆ์มาบิณฑบาตรูปร่างหน้าตาผิวพรรณวรรณผ่องใสนั้น เป็นเรื่องจริงหรือไม่คะ ถ้าเป็นจริงท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงใช่หรือไม่อย่างไรคะ และดวงแก้วแสงสีเขียวที่คุณแม่เห็นนั้นคืออะไร วิบากกรรมใดคุณตาจึงโดนหลานยัดเยียดให้ดื่มเหล้า จนเกิดเป็นโรคความดันสูงทำให้เส้นเลือดในสมองแตกตาย ท่านตายแล้วเป็นไหน ได้รับบุญอุทิศไปให้หรือไม่อย่างไรคะ ทำไมเพชรตาแมว ที่คุณยายได้จึงมีสีขาวและสีเขียวที่มีแสงเรืองรองโดยรอบ มีคุณวิเศษไหมคะ ถ้ามี เวลานำไปเจียแล้วจะทำให้คุณวิเศษลดลงหรือไม่คะ คุณยายมีบุญอะไรจึงได้มาพบเพชรตาแมว เพชรตาแมวมีกี่สีเหมือนสีของเพชรพลอยไหม ข้าวสีดำที่คุณยายพบเป็นของวิเศษหรือไม่ทำไมข้าวจึงเพิ่มจำนวนได้เอง ข้าวนี่คือสิ่งใดเกิดขึ้นมาได้อย่างไรทำไมคุณยายจึงไปพบ คุณยายเสียชีวิตด้วยโรคชราตายแล้วไปไหน ได้รับบุญอุทิศไปให้หรือไม่อย่างไรคะ ทำไมพี่ชายของลูกเป็นคนเครียดไม่สามารถเก็บเงินไว้กับตัวได้เลย มักจะหายหรือต้องฝากหรือแจกคนอื่น ทำไมเขาไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เขาจะมีโอกาสกลับมาบวชตลอดชีวิตหรือไม่คะ ทำไมลูกถึงมีความรู้สึกว่าถ้าคลอดก็ต้องเอาเท้าออกก่อน หัวถึงจะสบาย ออกก่อนหัวถึงจะสบายความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับลูกได้อย่างไรคะ คุณปู่คุณย่าเสียชีวิตด้วยโรคชรา ตอนทั้งสองตายแล้วไปไหน ได้รับบุญอุทิศไปให้หรือไม่อย่างไรคะ ทำไมลูกถึงได้ชอบนักวิทยาศาสตร์ ที่มีความสามารถค้นพบสิ่งใหม่ๆให้กับชาวโลกเสมอ และลูกก็ชอบสีเขียวขี้ม้าชอบชุดทหารและชอบช้างศึกที่อยู่ท่ามกลางสนามรบ ลูกเคยเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชหรือไม่อย่างไรคะ <laughs> ลูกมีพี่น้องกัลยาณมิตรสองคน ที่สนิทสนมและคอยให้กำลังใจ กันและกันอยู่เสมอ คนหนึ่งเป็นอาสาสมัคร อีกคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่วัด เราเคยสร้างบารมีด้วยกันมาอย่างไรทำหน้าที่มาอย่างไรในกองทัพธรรมคะ ไม่เกี่ยวแต่ขอเอี่ยวด้วย ครอบครัวลูกสร้างบารมีหมู่คณะมาอย่างไร จะได้ไปดุสิตบุรีวงศ์บนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ หรือไม่อย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตัวเป็นตา ตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ชีวิตวัยเด็กของคุณพ่อค่อนข้างลำบากเพราะกรรมความตระหนี่นี่ศึกษาไปดีนะจ๊ะ ในอดีตที่ตามมาส่งผลในชาตินี้จ้ะ แต่เรียนหนังสือเก่งสอบชิงทุนได้ตลอดเพราะ ท่านมีนิสัยรักการเรียนการศึกษาข้ามชาติ และก็มีบุญให้วิทยาทานมาส่งเสริมด้วยจ้า คุณพ่อเป็นโรคมะเร็งในตับเพราะ กรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทำอาหาร สั่งฆ่าสัตว์เพื่อเลี้ยงแขกเรือ และล่าสัตว์เป็นเกมกีฬาในอดีตมาส่งผลจ้า ท่านป่วยแล้วไม่ยอมบอกใครเพราะท่านกลัวครอบครัวห่วงกังวลจ้า ตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟส 2ด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาและยังไม่รู้หลักวิชาที่สมบูรณ์ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น คือเข้าใจหลักวิชา พอประมาณ คุณแม่เห็นพระภิกษุสงฆ์เดินบิณฑบาต รูปร่างหน้าตาผิวพรรณวรรณะผ่องใสนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้นจ้าท่านมาโปรดคุณแม่จ้า ดวงแก้วแสงสีเขียวที่คุณแม่เห็นนั้นคือปรากฏการณ์ธรรมชาติธรรมดานะ แต่ว่าท่านมีจิตเป็นกุศลทำให้ท่านน้อมไปในทางความดี อยากทำความดีเพิ่มขึ้นเมื่อเห็นแสงสีเขียว จึงปรารภเหตุนั้นมาทำความดี คุณแม่เป็นโรคหัวใจโตเพราะกรรมในอดีตที่ใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป รวมกับกรรมกาเมเจ้าชู้สมัยเป็นผู้ชายมาเสริมด้วยจ้ะ ให้ท่านสั่งสมบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วอธิษฐานจิตให้หนักเป็นเบา เบาเป็นหายจ้า คนตายเป็นโรคความดันโลหิตสูงทำให้เส้นเลือดในสมองแตกตายเพราะ กรรมทั้งในอดีตและปัจจุบันที่เลี้ยงสัตว์เอาไว้ฆ่า และเคยฆ่าสัตว์ไว้เลี้ยงคนเพื่อทำกับแกล้ม กับกรรมประมงมาเสริม ตอนตายจิตท่านไม่ค่อยจะผ่องใสมากนัก บุญจึงไม่ได้ช่องที่ควร หงุดหงิดหลานจึงได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรสายยักษ์ชั้นสูง ชั้นจตุมหาราชิกา ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้า เพชรตาแมวที่คุณยายได้นั้น ยังไม่ใช่เพชรตาแมวที่แท้จริง แต่เกิดจากตัวแมวที่ในตา <laughs> เป็นต้อหิน <laughs> จึงมีสีขาวขุ่น ไม่ได้เกิดจากกายสิทธิ์มาลงจะไม่ได้มีอานุภาพพิเศษใดๆจ้ะ เพชรตาแมวจึงจะมีกายสิทธิ์ลงทำให้ในตาแมวแข็งใสเหมือนตาแมวปกตินี่แหละ แมวมีดวงตาสีอะไรเพชรตาแมวก็ยังมีดวงตาสีนั้นแต่ไม่เหมือนสีเพชรพลอยจ้ะ ข้าวสารดำที่คุณยายพบก็เป็นข้าวสารที่พวกพราหมณ์ หรือพวกไสยเวทใช้ประกอบพิธีกรรม เป็นของตกค้างจากโบราณจ้ะ อย่าไปสนใจอะไรมากนักเพราะไม่ใช่ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงจ้ะ นอกจากเก็บไว้เป็นของแปลกๆไว้ดูเล่น เมื่อไม่รู้จะทำอะไรอยู่ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตก็เอามาดูเล่น ของครูไม่ใหญ่ก็มีอยู่ขวดหนึ่ง ตอนนี้อยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ คุณยายตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองไม่ใหญ่นัก ของชั้นดาวดึงส์เฟส3ได้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาจ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะ พี่ชายลูกเป็นคนเครียดไม่สามารถเก็บเงินได้เลยมักจะหายหรือฝากหรือแจกคนอื่นไปเพราะ แน่ดีชอบขโมยเงินของมารดาไปกินเหล้าในสมัยวัยรุ่น กอบกับบุญกุศลยังไม่มากนักเศษกรรมสุราก็เลยทำให้เครียด นี่มันมาจากเศษกรรมสุรา เงินที่ มีอยู่เนี่ยโดยวิบากกรรมที่ขโมยเงินมารดาไปกิน เหล้าในสมัยวัยรุ่นในอดีต ทำให้มีก็อยู่ไม่ได้ ขโมยมันก็ต้อง แจกไปหมด เขาไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเพราะ กำลังทานบารมียังมีไม่มากนักจ้ะ เขามีบุญบวชช่วงสั้นแต่จะบวชระยะยาวต้องมีกำลังใจในการบวชมากกว่านี้จ้ะ ลูกมีความรู้สึกว่าเวลาคลอดลูกเอาเท้าออกก่อนหัวจึงจะสบาย ก็ไปรู้สึกมันทำไมนะ ลูกจะเป็นคนยังไงนี่ เป็นความรู้สึกไปเองจ้ะ จะแพ้ความสำคัญกับความรู้สึกนี้เลยจ้ะไม่เกิดประโยชน์อะไร <laughs> นอกจากเสียเวลาจ้ะถ้าไม่รู้ว่าจะทำ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเกิดประโยชน์ต่อชีวิตก็คิดไปเรื่อยๆเถอะ คุณปู่ตายแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวา โดยบุญที่ทำตามประเพณีในพระพุทธศาสนา ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจ้ะ ย่าตายแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวามีวิมานติดกันกับคุณปู่ ด้วยบุญที่ทำไว้ในพุทธศาสนาร่วมกัน ด้วยรักและผูกพัน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วจ้า ลูกชอบนักวิทยาศาสตร์แต่ค้นพบสิ่งใหม่ๆในโลกเสมอเพราะ <laughs> คิดชอบเอง ชอบแสวงหา เป็นนักคิด เป็นคนมีปัญญาจริต ถ้าจะให้ดีกว่านี้ให้ชอบผู้ที่ค้นพบสัจธรรมของชีวิต ก็จะยิ่งดีกว่านี้จ้ะ นักวิทยาศาสตร์ค้นมาสิ่งใหม่ๆมามันก็ค้นไปเรื่อยๆแหละมันไม่มีที่สิ้นสุดอะ แต่ถ้าสัจธรรมนั้นมันมีที่สุดคือหยุดแล้ว จบแล้ว พุทธันดรที่ผ่านมาสงสัยนี่ จะชอบสีเขียวนี่ ลูก ได้เป็น เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชจ้า แล้วก็ได้ออกบวชจนตลอดชีวิต ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ ชอบสอนคนอื่น มากแต่ชอบสอนตัวเองน้อย นั่งธรรมะน้อย แต่ก็พอมีผลการปฏิบัติธรรมพอตัวรอดกับดุสิตบุรีได้ แต่ว่าวิบากกรรมกาเมตามมาทันส่งผลให้มาเป็นผู้หญิงในชาตินี้จ้ะ อย่างดีเนี่ย ลูกมีพี่น้องกัลยาณมิตรสองคนขอให้กำลังใจในการสร้างบารมีซึ่งกันและกันคนหนึ่งเป็นอาสาสมัคร อีกคนหนึ่งเป็นบัณฑิตแก้ว ทั้งสองคนนี้ก็เคยสร้างบุญร่วมกันกับลูกและหมู่คณะโดยบางชาติก็เป็นกองเสบียง บางชาติก็เผยแผ่จ้า ครอบครัวลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงประเภทตามอารมณ์ไม่สม่ำเสมอจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.